สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่แปดมีนาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดสิบห้า น.ทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับถ่ายทอดสดในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจพลังใหม่นะครับกลุ่มพลังใหม่ในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับนี่คือ มวยศึกพลังใหม่ประจำวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวครับผมการันตีนะครับ พิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหัวฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งตัวแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับเงินอีก หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์กดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัย ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีสมัครเลยนะครับที่ลิงก์ผมรับรองว่าไม่พลาดเป้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่หนึ่งในรายการ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไม้สอภูลสวัสดิ์นะครับนักชกจากจังหวัดกรุงเทพพระมหานครนะครับวันนี้เจอทางด้านขาวสดเงาะบางกะปิหรือยอดขวัญสิทธิ์ออดน้อยนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านไม้สอภูลสวัสดิ์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งนะครับส่วนทางด้านขาวสดเงาะบางกะปิหรือยอดขวัญสิทธิ์ออดน้อยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านขาวสดเงาะบางกะปินะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นสาดแข้งแทงเข่าล็อกตีเหนียวแน่นครับแต่ถ้าว่าเหลือเวทีไปนานหายไปนานนะครับเพิ่งกลับมาครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขาวสดเงาะบางกะปินะครับส่วนสไตล์การชกของด้านไม้สอพูลสวัสดิ์นะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงเก่าเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีกว่าฝีมือดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านไม้สอพูลสวัสดิ์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านไม้สอพูลสวัสดิ์นะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านยอดกังวาน สอทานทิพย์ในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะน็อกทางด้านเพชรอานัทบางกอกอะไหล่ยนต์ในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านไม้สอภูลสวัสดิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านขาวสดเงาะบางกะปินะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรขุนหารปอเปาอินเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินและก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรขุนหารปอเปาอินเมื่อวันที่ หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ลุมพินีนะครับเรือเวทีไปนานเลยนะครับหลายปีครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านขาวสดเงาะบางกะปินะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านไม้สอภูลสวัสดิ์นะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมฝีมือดีชั้นเชิงดีครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านไม้สอภูลสวัสดิ์นะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านใจสิงห์สิทธิ์นายกพันศักดิ์หรือต่อบ้านตาลหรือเชเชียงใหม่ไข่กระทะนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรเสตูสอเทรพัฒน์หรือเจ้าพายุชอพยัคฆ์โสพลหรือต่อเพชรตะวันนะครับนักชกจากจังหวัดพิจิตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านใจสิงห์สิทธิ์นายกพันศักดิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปดขาดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเพชรเสตูสอเทรพัฒน์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรเสตูสอเถรพัฒน์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักอาวุธแรงทุกลูกทุกดอกบูดุดันปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหลากหลายครับแต่ว่าฟอร์มหลังนี้ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเสตูสอเถรพัฒน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านใจสิงห์สิทธิ์นายกพันศักดิ์กันบ้างนะครับเป็นมวยขวาครับเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงบูดุดันแข็งแรง และก็เก่าเก๋าเกมลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านใจสิงห์ สิทธิ์นายกพันศักดิ์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านใจสิงห์สิทธิ์นายกพันศักดิ์นะครับก็ชนะคะแนนทางด้านฉลองศึกอีเกิลมวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดไปชนะคะแนนทางด้านมานะชัยโอบางนาเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดเชียงรายนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านใจสิงห์สิทธิ์นายกพันศักดิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเพชรเสตูสอเถรพัฒน์กันบ้างครับแพ้คะแนนทางด้านเด่นพยัคฆ์สิทธิ์สอนิเมื่อที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ที่อ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้าน พรพิทักษ์สจโต้งปาจีนเมื่อที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้าน เพชรเสตูสเถรพัฒน์นะครับก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับสามฟอร์มหลังสองฟอร์มหลังนี่ก็ยังไม่มีคำว่าชนะเลยวันนี้เจอกับทางด้านมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับผมชอบไปที่ทางด้าน อาวุธหนักอาวุธแรงครับผมออกไปที่ทางด้านใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์นะครับวันนี้ลุ้นนับลุ้นนอกได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์นะครับจัดไปอย่าให้เสียครับให้ไปห้าดาวครับ ไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับสลับเอาคู่ที่แปดถ่ายทอดสดรอบที่สองมาเป็นคู่รองในรอบแรกช่วงแรกนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด แทนนะครับก็สลับกันนิดหน่อยนะครับครับนำเอาทางด้านวัชรชัยแดงเขาทรายหรือสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณหรือวัชระเล็กสิทธิ์ครูดำนะครับนักชกจากเมืองกล้วยไข่จังหวัดจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมาเจอทางด้านมานะชัยโอบางนาหรือเพชรเอกลูกน้องยายเทียมหรือลูกบ้านใหม่นะครับก็ ใช้สีเสื้อโอบางนานะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยโอบางนานะครับอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านวัชรชัยแดงเขาทรายหรือซ้ำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสามลดไปจุดสามนะครับส่วนทางด้านมานะชัยโอบางนานะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหกลดไปจุดหกครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนสไตล์การชกของน่านมานะชัยโอบางนานะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยครับเป็นมวยซ้ายและก็ขวานะครับเป็นมวยสองกาดครับเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดฟัด แก่งและก็รัดตีเหนียวแน่นหลักเหลี่ยมดีฝีมือดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมานะชัยโอบางนานะครับส่วนสไตล์การชกของน่านวัชรชัยแดงเขาทรายนะครับต้องบอกว่าเป็นมวยเข่าในอาชีพเข่าในล้วนๆนะครับเป็นมวยซ้ายครับของคอรัดตีเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้ครับเป็นไฮไลท์เลยนะครับมีศอกแล้วก็ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านวัชรชัยแดงเขาทรายนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านวัชรชัยแดงเขาทรายนะครับก็ ชนะคะแนนทางด้านสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อ้อมน้อยครับแล้วก็เป็นการชิงที่สามมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สี่ด้วยนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปิเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านวัชรชัยแดงเขาทรายนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านมานะชัยโอบางนากันบ้างนะครับชนะคะแนนทางด้าน ไกลสกลแดงเขาทรายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านใจสิงห์ต่อบ้านตาลเมื่อวันที่ เก้า ตุลา เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดเชียงรายนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านมานะชัยโอบางนานะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านมานะชัยโอบางนานะครับอาวุธหลากหลายกว่าร่างกายดีกว่าครับเคลื่อนไหวบ่อยกว่าครับผมมองว่าวันนี้มานะชัยโอบางนาน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านมานะชัยโอบางนานะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือพิมพ์นิยมศูนย์กีฬาวัดเกตนะครับนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับซ้อมที่กระนวลจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ที่บ้านแฟนนู่นนะครับวันนี้เจอทางด้านโลโบคอปและโกยิมหรือเพชรอำนาจสกุลวงศ์นะครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ซ้อมที่ค่ายกอกลมเกียวอยู่ที่ปทุมธานีนี่เองนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้า ลดไปจุดเก้าส่วนทางด้านโรบคอปและโกยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านโรบคอปและโกยิมนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเป็นมวยตื้อทรหดขยันบูดุดันศอกอันตรายนอกได้ในมีครับบูตลอดเลยนะครับถูกใจแฟนมวยครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโรบคอปและโกยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็เป็นมวยเข่าในอาชีพเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดล็อกตีมีเข่ายัดไส้แรงและก็ เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็ไปเสมอกันกับทางด้านยอดดอยแก้วสำริดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองทัพอากาศดอนเมือง แล้วก็ ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านโชคดีแม็กจันดีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองคำนี้คือฟอร์มหลังของทางด้าน ซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านโรบคอปและโกยิมนะครับไปชนะน็อกทางด้านเห่าดงเกียรติบ้านหลาในยกที่สี่เมื่อวันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านลมโชยสอเถรพัฒน์เมื่อที่หกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านโรบคอปและโกยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพอาวุธหลากหลายครับแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงรู้วิธีเอาชนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับคู่ที่สี่ในรายการนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ